อ่ะกราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาดูสายแบกเมืองสกล <laughs> มีแต่ รถโบราณเลยอ่ะ มาดูสายแบก <laughs> เนี่ย แถวนี้บ่ต้องสืบมันบ่ครับว่ามีทะเบียนบ่นะ มีมีคันไหนมีทะเบียนแน่นี่มีนี่มีคันนี้บ่นี่ คันนี้มีบ่นี่
ในสังกัด
<laughs> เบิ่งนี่ สายแบกครับแถวนี้ โอ้เฮดโอ
ว่าอยากได้สองเครื่องเลยดิอยากได้ตัวตัวนี้กับตัวนี้ครับเครื่องนิสสันมีลายหรอเครื่องนิสสัน
นี่เครื่องเฮดโอ ฮะ โอ้หลาย เบิ่ง
ราคาอะไรไปได้นิสสันนะ
ฮะ
นิสสัน
บ่แพงหรอกบ่มีใบเอาพี่ดีใส่ก็ได้ตัวตัวนี้
พี ดี
ร้อยหก
พี ดี หกอ่ะ
เออพี่ดีหกร้อย
ร้อยแปดห้า
ร้อยแปดห้า
เนี่ย มาสิอ่อนเดี๋ยววะ
ฮะ
ดินเอามีน้ำได้ปะยัง
มา ทมไหม
ดินมันบ่เนี่ยบ่แม่นหินบ่เนี่ย
หิน
หินครับ
บ่นึกว่าดิน
ขุดไปขาย แล้วก็ทมไหม
สิอ่อน
เอาเบิ่งแต่ละขั้นครับ สายแบกเมืองสกลเมืองรถเครื่อง โตโยต้า บี ยู ได้เนี่ยได้หน้า ใส่ เอช โอ เจ็ด ซี พุ่นได้ เครื่องไทย เอฟ บี อาร์ คัสซีนี่หักทุกคันครับ สายแบกเมืองสกล โดย ทีมงานช่างจีครับ มาดูครับ มาดูรถรถเจ้าคุณปู่คันนี้ครับ เอาเปิดฝากระโปรงมากันนะนาย เร็วๆด่วนด่วน นี่ห้าโมงแล้ว โอ้เนี่ย พีดีครับ ตัวเดียวกันเลย อ่า หนัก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  นี่ เปิดข้าง เจ๋วเลย เอา รุ่นนี้ระบบรีโมทนะครับเนี่ยไม่มีปุ่มกดนะครับ <laughs> โอ้หลุด หลุดแล้ว ประตูรถ
คาดข้อมือแปลงร่างให้
ประตูรถเอาพ่อเอาขึ้นไปพ่อ ประตูรถ
มึย บ่รู้นะ
ฮะ โอ้บรถวะ
บุรุษครับ
โอ้มันเป็นท่านบอกมัน
บ่มีซื้อ
ระบบนี่โอ้แต่ยางงามๆเลยวะนะ ยางที่สวยเลยนี่ สายแบกครับผมนะ แบกจริงครับดูครับหม้อก๋วยเตี๋ยว
ขอจังไรเลย
เอา <laughs> คัสซี่อย่างนี้เล็กล่างดินี่ ฮะ เล็กล่างดิครับ
พระองค์
หรือเล็กดีม
ใช่ไหมพระองค์พระองค์
จักเลยครับ
คัสซี่โอ้
ครับต้องสูตรขึ้นก็ได้อยู่แปดสิบเลน
อือหือ โบกี้ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเลย มันรถทหารโบกี้รถทหารบ่นี่ฮะ วันนี้หยุดครับวันนี้หยุด ทีมงานไม่ได้ไปไหนครับ
เอาไหน สิบสองห้า
ดูครับโบกี้ พูดนะ
หมื่นสองห้าร้อย
เฟืองหงายครับ
ทางพัดลมพัดลมครับ
มัน เล็กดีมมันมาเป็นอย่างซี่เลยติแอนคัสซี่
ครับเขาต่อมาแบบนี้เลย
บ่มันเป็นเล็กดีมไหม
ครับไม่ให้ในหางมันพุดตัดออกมันยาว
ปอ สายแบก เอ้าตัวนี้คือน้อยแท้คันนี้
คันนี้ว่าจะไปเอาเครื่องนำสุดเจ้าอยู่ครับต่อรองน้ำล่าอยู่ดีนี่
เครื่องน้อยกว่าหมูเลยวะ
ครับ
มันมีทะเบียนก็ใส่
ร้อยเก้าห้าเอาเอาน้ำเจ้าตัวหุ่นสีเหลืองหุ่น
ใส่ทะเบียนเลยคันนี้
ครับผม
สองหมื่นห้า หมื่นห้าเอ้ยหมื่นสองห้าร้อย
อีหยังใส่นั่น
เครื่อง โลซีครับโบราณ
โอ้ มีแต่ของแปลกหลายเลยเมืองสกล
เลขเครื่องได้บ่เลขเครื่องได้บ่
อีหลีเด้ พูดน่ะ เครื่องหมูเคยเห็นก็เคยเห็นได้เนี่ย
มาสุดเจ้าให้ทั่วทีบเนาะไปทั่วประเทศนี่
ออกสายพันธุ์ใส่หนีเลยมันบ่
เครื่องยัง
เออใส่พานใส่หันเลยเนาะ ลูกซีเก่าเฮาตะกี้เนาะ
บ่ ไม่สิบ่เป็นตันบ่นัก
บ่ฮอดบ่ลูกพี่ก็สองร้อยกว่าโลนึงบ่
อืม
เครื่องตัวนี้ตีเทิร์นเท่าไหร่เนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ยสิบเจ็ดเนี่ย
จังหวะโทรถามมาเลย เครื่องดีว่าสตาร์ทบนเครื่องอะไรตัว
เครื่องมันบ่ดีฮะละเบ้อสิเปลี่ยนนำเนี่ยผมบ่ได้ตัวกันเนาะ
โอ้ เครื่องบ่ดีมันบ่อันนั้นปานใดแล้ว
เดี๋ยวหกสูบคุณได้บ่
ฮะว่าอยากได้หกสูบมาใช้ดิ
โอ้ล้างใหม่ๆตัวนี้
บอกน้ำเล่าอยู่ดินี่
บ่เอาไปบ่
ฮะ
เอาไปอยู่บ่
เบิ่งก่อนครับเบิ่งเงินก่อนไหม
มันมี หกสี่อยู่เจ็ดสี่บ่ แต่หกสี่
หกสี่เทอร์โบ
หกสี่ต้องโบกับ
หยุดหยุดหยุดทั้งสองเลยบ่วันนี้
ฮะครับ
อยู่ทั้งสองเลยเห็นบ่
หยุดขับมันเบรกโพดมันต้องเปลี่ยนตัวรับเนบก่อน
ตัวไหน
ตัวหุ่นตัวหุ่นง่ายๆ
โอ้ นี่ฮะ ตุ๊กตานี่บ่มีฮักเลยวะ
รับประกันตัวนี้ผมก็เอามานะเขาคือกัน
ว่า
สามเซนได้สามมือกันเนี่ย
พุทโธ คักนะ คันนะ เอามันยังเป็น เค เอ็ม อยู่ตัวนี้ ตัวนี้
เจมตอนเจมเจ็ดเจ็ดบ่
หืม อืม
เครื่องเอฟมีหลายอยู่ร้านนี่บอก
บ่มีเด้บ่ค่อยมี
นี่เสียเปา
เครื่องเอฟ โอ้แมคโคร แมคโครคือคันใหม่อยู่
ก็พอใช้อยู่ครับ
แมคโคร คันใหญ่คักเลย สองคัน หุ่นมาเบิ่งรุ่น
แต่หาเงินบ่เก่งบ่เก่งซ้ำเสียเลยนี่ฮะจักสิหาไว้ไหน
มาเบิ่งรุ่นนี้ฮะนี่ฮะ เค ที มาเบิ่งรถสายแบกเมืองสกลนะครับ นี่ฮะ คัสซีหัวยาว เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยปั๊มลมมันเอ้ยตัวนี้ นี่ฮะ ห่วงกระจ หักหมดครับ สายแบก
โอ้มาตลอดร้อยเอ็ดตัวไหม
นะ
ร้อยเอ็ด
โอ้ สมประสานครับ ห้าเกียร์ตัวนี้ นะฮะ แบกหักแบกเนี่ยได้แถวนี้ครับตัวนี้ย่างเก้าร้อย เครื่องไทยฟูโซ่ ฟูโซ่แปดตัน ดูครับสายแบกครับ
ของแท้ของแท้
ปอดนี่ว่าคันนี้ทั้งคักเนี่ยคันนี้ทั้งคักครับเนี่ย เบิ่งเอารถ เบิ่งคันนี้ โอ้โหเนี่ยมึง แต่ละคัน แต่ละคันครับ คักว่ะ โอ้เบิ่งตัวนี้สบายตาจังหน่อยครับคันนี่ตัวนี้เพิ่งซื้อใหม่ๆเลยนี่เชื่อม ยังไม่ได้ใช้อยู่เทื่อเลยนี่ลักษณะ สุดยอด ยอดเลยครับ อย่าหักแล้วครับ เชื่อม ตัวไหนไม่ดี ก็เปลี่ยนครับ ปั๊มลมสายพาน นะฮะ แปลงเป็นสายพานมา ใส่ชุดทิฟฟี่ มาดูคันนี้เดี๋ยว นี่มาดูคันนี้ครับ โอ้ไฟไหม ไฟรุ่นใหม่อะ แอล อี ดี เอิ้นยังเขาเอิ้น แอล อี ดี ป่ะ
สั่งแล้วครับสั่งไม่แล้วสี่ช่อง
โอ้ ที เอ็กซ์
มาเบิ่งของของแท้นี่
เอาเบิ่งฟึ โอ
ของแท้ ของแท้
้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวของแท้เลยนี่
ของแท้เลย ของแท้เลย
สามช่องเลยนี่
ของแท้เลยหมอก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวสามช่องอันนี้มันเป็น ถังน้ำมันหัวเล็กเนี่ยนี่หัวยาวหัวเล็กครับ ตัวนี้ นี่ครับเฟืองท้าย ถ้าแตกนี่สิไปหาซื้อใส่นี่เฟืองไทยตัวนี้
ครับครับ
ถ้าเฟืองมันแตกนี่สิไปซื้อใส่นี่เฟืองไทยตัวนี้
แต่ว่าก็สิได้ยกใหม่หมดคือเก่าแหล้ว
<laughs> ผมว่าได้เปลี่ยนทั้งเส้นนะถ้าตัวนี้พังนี่ได้เปลี่ยนทั้งเส้นอ่ะผมว่าเพราะอยู่ร้านไม่มีเลยขนาดเก่าคือ
เราจะได้เปลี่ยนหมดเลยหั่นล่ะครับ เราได้ยกใหม่เลยล่ะครับถ้าเปลี่ยนเนี่ย่
ไม อย่างนี้ คักแต่ว่า เนี่ย หาเงินเที่ยวสำคัญเหรอ รถใหม่ๆคันละห้าหกแสนกัน เจ็ดแปดแสนก็แล่นสำคัญเนาะ
เออเที่ยวก็ซ้ำกันนั่นแหละครับ
ครับ อันนี้บ่ต้องย่านป่าอยู่ค่าเลยได้ตรงนี้
ไล่กัน ป่านี่ม่วนหมดเลยครับ
โอ้ย
กันนอกกันนาไปสน
เออ
ม่วนอย่างเดียว
กระโดดอย่างเดียวเลยเราเนี่ย
หลายโหด
โอ้แต่ยางหน้ายังงามๆอยู่เลยนี่ไหม
เปลี่ยนบางนึงครับ
ว้าหกบีคอสั้นร้อยสี่สิบห้าแรง พวงมาลัยฮีโน่เอฟซี สายพานเนาะตัวนี้ power สายพานไปดึงใส่ๆครับ คือบ่เห็น
อยู่ฝั่งพุ่นครับ
บ่ โอ้โหอย่าบอกเอา นะหัว
ได้ตัวน้อยตัวนี้บ่มีบ่เอ้ย
บ่มีเด้ มันมีแต่ทางแยกไหม
นี่เป็นเป็นอะไรทางแยกเหรอ
โอ้นี่ครับซัมเมอร์อยู่ข้างบนมันมืดหน่อย
นี่เป็นทางแยกเหรอ
แมนมันบ่มีเป็นชุดเด้ เนี่ยฝากไว้ด้วยครับทีมงานสายแบก สายแบกดูครับ ฝากงานมานะ ฝากงาน โดยทีมงานช่างจีนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรให้
เรียนเขาเขาหนา
ใครหางานนะครับขุดลอกหนองบงคลองบึงนะครับก็ลองเข้ามา โทรสอบถามได้ครับ กับทีมงานช่างจีครับ
อยากแล้ว
ไปทีนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ไปทีนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไม่เข้าทีนี่ เข้าทีนี่ แม่งก็สอบเข้าบ่นี่ กินเบิดอยู่บ่นี่ ปอทั่ว
เจ้าตัวนี้
ปอดปุ่นนะ
เขาเหนียวอยู่เล่าอยู่พุ่น
ปุ่นนะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งมันบ่นี่ ปอกินจะคนเนี่ย
ตัวนี้ขายรวดพุ่นสามร้อย
ปาดสามร้อยกว่าสอบนี่ครับเหล้าปุ่นนะเหล้า หน้าลายได้เลย โอ้สมบัติหลายแต่ว่ามอไซค์เก่ามา ปุ่นนะเต็มเลย ไปครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ